มาแปลให้เพิ่มแล้วนะคะ ส่งการบ้านค่ะทุกคน ก็อันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ท่านพูดเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ส้มรู้สึกว่าท่านพูดได้ดีมาก แล้วก็ได้ข้อคิดมากๆเรื่องการกลับมาดูลมหายใจค่ะ ยังไงลองไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ
So for us, the Buddhist monk, we practice mindfulness every day.
สำหรับพระแล้วนั้น เราฝึก สติทุกๆวัน
Mindfulness is something that is for everybody, for all beings.
การฝึกสติ นั้นเป็นของทุกคน ไม่ใช่แค่เพียงชาวพุทธเพียงอย่างเดียว
It's not for Buddhists.
ทุกคนสามารถที่จะ
Anyone can practice because it's already been with us,
ฝึกสติ ได้เพราะสติอยู่กับเราอยู่แล้ว
within our breath.
อยู่กับลม หายใจของเรา
It's not anywhere else.
ไม่ใช่ที่อื่นเลย
Within our breath,
อยู่ภายในลมหายใจ
within our verbal, within our thought, within our action.
อยู่ภายใน คำพูด อยู่ในความคิดการกระทำของเราทั้ง นั้น
So if we can just
เพียงแค่เราตั้งใจ
pay fully attention to our breath,
ที่จะดูลมหายใจของเราเราจะเห็นความ
we will see how beautiful it is,
สวยงามของลมหายใจนี้
how long it is,
ลม หายใจยาวลมหายใจสั้นเป็นยังไงเราจะรู้
how short it is. This is the time for us to see all those breath going in and out.
และนี่ก็ถึงเวลา ที่พวกเราทุก คนจะต้องคอย ดูลมหายใจเข้าและออก
If not,
แต่ถ้าเรายังไม่สนใจ ที่จะกลับมาดูลมหายใจเราเราเห็นผู้คนเหล่านั้น
then have you seen those people
ไหม
fighting for their last breath?
ที่เขาต่อสู้เพื่อลมหายใจ สุดท้ายของพวก
We have seen some, right?
เขา เราเคยเห็นใช่ไหม
There are people that
มี ผู้คนมากมายเลยที่พยายามที่จะ
try to ask for help,
ขอความช่วยเหลือ
we can see their actions, see their face, their mouth, trying to call for help,
เราจะเห็นเลยว่าการกระทำ หน้าตาของเขา คำพูดของเขาพยายามที่จะขอความช่วยเหลือ
trying to fight
พยายามที่จะต่อสู้
for each breath at that last moment.
กับ ทุกๆลมหายใจใน ช่วงชีวิตสุดท้ายเราก็คงไม่อยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
We don't want to be like that. That is when they see that breath is so much important for them.
และเมื่อนั้นแหละ คือเวลาที่ เขาเห็นว่า ลมหายใจนั้นมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหน
And right now,
แต่ตอนนี้เรากลับมองไม่เห็น
we don't see that how much important it is for us.
คุณค่าของลมหายใจของ เราเลยเพราะ
It's because we think that we live
ว่า เราคิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยาวนาน
longer. We think that we will live a long time.
เราคิดว่าเราจะอยู่ได้นาน
That's why we didn't care
นั่นคือ เหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่
about our breath.
สนใจ
We ignored it.
ลมหายใจของตัวเรา
So for us to come to this
เอง เราเพิกเฉยกับมันละเลยมันไป
Walk for Peace,
สำหรับ ภารกิจ Walk for Peace นี้
it's because I seen the same thing that people suffering around me
อาตมาเห็น ผู้คนมากมายเป็นทุกข์รอบตัวอาตมาเองทั้ง
in this country
ในประเทศ
and around the world wherever I travel.
นี้ รอบโลกแล้วก็ที่ทุกที่ที่ อาตมาเดิน
I seen that a lot.
ทางไป เห็นความทุกข์ของผู้คนมากมายอาตมาก็เลยถามตัวเอง
And I asked myself,
ว่า
what can I do
จะ support ผู้คนเหล่านี้
to support?
ได้อย่างไร
Then this is
นั่น แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่
how I came up with Walk for Peace.
เกิดไอเดียที่จะ walk for peace ครั้งนี้
At the beginning, I just thought that wherever we go,
ซึ่งตอนแรกเริ่มนั้น อาตมาก็คิดว่า ถ้าเราเดินไป
there might be some people just stop
ตรงไหนผู้คนมองเห็น ก็คงจะหยุดแล้วก็ดูที่พวกอาตมาที่กำลังเดินอยู่
and look at us. That is when they can stop everything from
ดังนั้นพวกเขาอาจจะได้หยุด
doing everything just to look back within,
ทุกสิ่งทุก อย่างที่กำลังทำอยู่เพื่อหันกลับมาดูภายในตัว
to feel themselves, to see their inner child is touching,
เองรู้สึกกับตัวเองเพื่อ ให้เห็นว่าเด็ก น้อยภายในตัวเรา
which is their heart, their mind, their soul.
ซึ่งก็คือ จิตใจจิตวิญญาณ
And then from there,
ของพวกเขานั่นแหละรู้สึกยังไง
hopefully
ซึ่งอาตมา
that they will slow down
ก็คาดหวังว่า
from there.
พวกเขาจะสามารถที่จะ
They will continue look back
slow down ทำทุกอย่างให้ช้าลงแล้วก็
to themselves instead of heading out
หันกลับมาดูตัวเอง นอกจาก ที่จะส่งจิตออกนอก
like every day.
ไปทุกๆวันเหมือน
That's what all I hoped for.
ที่เคยเป็น ก็หวัง ว่า
But I never expected this turnout.
จะเป็นเช่น นั้น แต่อาตมาก็ไม่คิดว่า จะออกมาเป็นแบบ
And now that this turnout is
นี้ซึ่งพิจารณาแล้วมันก็ดีกว่านะ
better
เพราะ
because I've seen a lot of Peace
ว่า อาตมา เห็นความสงบสุข
begin bloom
เบ่งบานตั้งแต่เท็กซัส
from Texas to here.
จนมาถึงเมืองที่นี้เลยแม้แต่ใน
That all of us choose to come out here in this cold weather,
อากาศที่หนาวอย่าง ขณะนี้ พวก คุณก็ยังมา
to stay here and wait for us for hours.
รออาตมา เป็นชั่วโมง
And now that we still sitting here and standing here in the cold,
ตอนนี้ ก็ยังอยู่ที่ นี่ยังยืนอยู่ตรงนี้ในอากาศที่
listen to me talking back and forth.
หนาวฟังอาตมาพูดซ้ำไปซ้ำมา
Is that right? Because you chose to be here for this mission, same mission, peace.
ใช่ไหม เพราะทุกคนเลือก ที่จะอยู่ที่นี่มี mission เดียวกันก็
It's because we suffer already, so we know how important it is,
คือ walk for peace เพราะว่าพวกเรา นั้นทุกข์มามากพอแล้ว
the value of peace.
เรา เริ่มเห็นความสำคัญ ของความสงบ
That's why we are here.
แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่
Is that right?
นี่กันซึ่งก่อน
In order for us to have peace,
ที่เราจะมีความสงบ สุขในใจนั้นได้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเสีย
we just have to change ourselves.
ก่อนอาตมารู้ว่ามันยาก
I know it's difficult, but it's doable.
แต่เชื่อเถอะมันสามารถทำได้ทุกคน
I experienced that many times and many years.
อาตมาผ่านประสบการณ์ เหล่านั้นมาหลายครั้งหลาย คราว หลายปี
I went through a lot of things in my life.
ผ่านเหตุการณ์มากมายในชีวิตหลังจากที่
After I ordained to become a monk, I also encountered a lot of problems
อาตมาบวชเป็นพระ อาตมา ก็เผชิญกับปัญหามากมายจากผู้คน
from all the people, all those who always say
มีหลายคนที่พูด ไม่ดีกับอาตมา
bad things to me, always sold me this and that.
อย่าง นู้นอย่างนี้ และตอนนี้
And now, even if they cursed, even if they wanted to hit me,
แม้ว่าเขา จะสาปแช่งอาตมา หรือว่าต้องการที่จะทุบตีอาตมาอาตมาเห็นอาตมา
now if I see them, I pay respect to them because I see them as my teacher.
เคารพ พวกเขาเพราะว่าเห็นพวกเขาเป็นครู ถ้าหากไม่มี
Without them,
พวกเขาเหล่านั้น
I cannot practice patience.
อาตมาก็คงไม่ได้ฝึกความอดทนแบบนี้อาตมาก็เลย
So I love them and I give them full respect.
มอบความรักความเมตตาให้ความเคารพ
That's how I train myself.
เพราะว่านั่นช่วยทำให้อาตมาได้ฝึกตัวเอง
And so to change ourselves,
ซึ่งการจะเปลี่ยนแปลง
we just have to have a strong determination first,
ตัวเองได้นั้น เราจะต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าง
that I want to be a better person.
แรงกล้า ที่จะต้องการ เป็นคนที่ดี
I want to change this bad habit.
ขึ้น เราจะต้องมีความ รู้สึก อยากแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของเรา
I don't want to be like this anymore. I have to change
เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น
for myself,
เพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวของเรา
for my family. Peace always begins from within
ความสงบสุขเกิดขึ้นจากตัวเราเองเสมอ
ourselves. If our
ถ้าโลกของเราใบนี้มีแต่ความสงบสุข
world is at peace, then everybody surround us, all those world will also be at peace.
ผู้คนทั้งหมดรอบตัว เรา ทั้งโลก นี้ก็จะมีแต่ความสงบสุข